สวัสดีครับ ห่างหายกันไปเกือบหนึ่งสัปดาห์ในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก Beta สาม มาให้อัปเดตให้ทดสอบกันต่อแล้วครับ พร้อมเพิ่มฟีเจอร์คุณสมบัติต่างๆที่น่าใช้ยิ่งขึ้น เพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ การอัปเดตเป็น Beta สาม นี้เทียบกับ Beta สอง จะเป็นยังไง จะเร็วขึ้นจะประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นหรือเปล่า หรือสูบแบตเตอรี่หนักกว่าเดิม เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบสี่จุดหก Beta สาม บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นพอประมาณเลยครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก จากก่อนหน้าความเร็วลดลงเยอะ การอัปเดตครั้งนี้เพิ่มกลับคืนมาเยอะอย่างน่าพอใจครับ การอัปเดตครั้งนี้ความเร็วดีขึ้นทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันบ้างครับ จะต่างจากเดิมแค่ไหนจะดีขึ้นหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone SE รุ่นแรก ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่าแบตเตอรี่บน iOS สิบสี่จุดหก Beta สาม ยังคงใช้คงที่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างจาก Beta สอง ครับ ในขณะที่ Beta แรกและ iOS สิบสี่จุดห้า ตัวเต็ม ใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แย่ลงแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดหก Beta สาม บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วดีขึ้น แบตเตอรี่คงที่ เพื่อนๆที่ติดตั้ง Beta อยู่ อัปเดตกันได้นะครับ เพื่อแก้บั๊กเรื่องประสิทธิภาพการทำงาน แล้วไปลุ้นกันต่อในเวอร์ชันหน้ากันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ